มือโบกไม้ให้กล้องหนะครับ โอเค เย้ ใครถือรีเจนซี่วะ น้องเสิร์ฟอยู่นี่นานยังครับ
อ๋อครับ2 ปีเศษครับ
2 ปีเศษ
ร้านนี้ขึ้นชื่อครับ
ลูกสามเมียสี่
น้ำเปล่าหวานเจี๊ยบครับ เมนูแนะนำครับ
เมนูแนะนำหวานเจี๊ยบ
ครับ หวานเจี๊ยบครับ
ต่อแพ้ท้องเหรอ
อืมอร่อย
นี่ครับหลักกิโลเมตร
หาไม่เจอ
แม่งจริงจังว่ะโห เจแนน อันนี้แฟชั่นแบบไหน
แฟชั่นแบบหลุดโลกอ่ะ
อ่ะขึ้นรถนะครับขึ้นรถ อันนี้คือท่านั่งแบบไหน ขา
หนูกลัวพี่สาวหนูตก
คือถ้ากระตกมันตกคู่นะ คือถ้ากระตกมันลงคู่เลยนะ นะครับตอนนี้คณะ ATV YEC นะครับได้ มาจอดพักหายใจอยู่นะครับทางเข้าป่า ครับ โอเค
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
โอเคค่ะนี่ โอ้โห ลงตอนนี้ทันไหม
อยู่แล้ว
มา
100% ครับจมแน่นอน
เจแนนที่นั่งนี่คือกลัวขี้ดินกระเด็นใส่คนอื่นใช่ไหม
รับประกันบอกเขาแซง
ดูสภาพรถก็ดูสภาพคนที่อยู่บนรถก่อน สภาพ
ไม่แต่งตัวเงี้ยดูไม่ออกไม่ใช่แค่คนก่อสร้างอย่างเดียวเป็นคนก่อสร้างที่ถูกหวยด้วย
เก็บไปแล้วพี่ ไม่พี่ท็อป
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
มาเกาะเป็นหน้ากระดานก่อน
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
อ๋องั้นเอาขาไว้
เอวกูเสียแล้วมั้งเนี่ย
อยู่หน้าเรือพี่มันกดหน้าเรือพี่
เฮ้ย ทุกคน เอาไป จะชนะได้ยังไง
ดูพายดิ เย้ชนะแล้ว
อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไร
ช้างน้อย
ก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 5 6 ตุลา
พี่ทำไมไม่มีแรงพูดอะลูก
ไม่มีแรงพูด เดี๋ยว กระจกให้น้องอ่ะรู้แล้วว่าทำไมซื้อกระจกไม่ใช่นะเติมไปเรื่อยๆตลอดเวลา
สอง
Thinking about. Thinking about.